สวัสดีครับนักลงทุนทุกท่าน วันนี้มาพบกับบอลเต็งประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันนะครับ วันนี้มาพบกับหมูหยองบอลเต็งอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูบอลเด็ดคืนนี้ เรามาสรุปผลบอลของเมื่อคืนกันก่อนเลยครับ ผมให้ไปสองคู่นะครับ ชนะหนึ่งคู่แพ้หนึ่งคู่ครับ คู่แรกนะครับ เบดาบิก ชนะไป สามประตูต่อหนึ่งนะครับ ทำให้เราชนะไปกินเต็มๆเลยนะครับสำหรับคู่นี้ คู่ที่สองนะครับฮัมมาบี้นะครับแพ้ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับเสียเต็มนะครับคู่นี้ พี่ๆคนไหนที่ชอบทีเด็ดของหมูหยองนะครับวันนี้มาลองตามอีกได้นะครับผมจะไม่ทำให้ผิดหวังอย่างแน่นอนมาดูสถิติบอลเต็งประจำวันกันนะครับ ชนะสิบสามแพ้สี่ยังไม่เคยเสมอเลยครับก่อนที่จะไปชมบอลเด็ดวันนี้ฝากพี่ๆช่วยกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับ วันนี้บอลไม่ค่อยเยอะนะครับผมเลยคัดมาให้เน้นๆสองคู่ครับถ้าบอลเข้าก็อย่าลืมมาลุ้นกันในกลุ่ม วี ไอ พี กันด้วยนะครับมีทั้งบอลสูงแรกสูงเต็มบอลเต็งบอลสเต็ปเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปชมคู่แรกกันเลยนะครับ คู่แรกนะครับไปที่ลีกนอร์เวย์ดิวิชั่นหนึ่งนะครับไปที่คู่โมพบกับซาบบอก มาดูที่ฟอร์มเจ้าบ้านกันก่อนเลยนะครับ ฟอร์มเจ้าบ้านถือว่าดีไม่แผ่วเลยนะครับซึ่งห้านัดล่าสุดชนะสี่นัดเสมอหนึ่งนัดวันนี้เปิดบ้านเจอกับทีมเยือนพูดได้เลยครับว่าหวานเจี๊ยบเลยครับคืนนี้ วันนี้เจ้าบ้านต้องเล่นมีสตินะครับห้ามประมาทโดยเด็ดขาดวันนี้คาดว่าทีมเจ้าบ้านยิงไม่น่าเกินสามเม็ดนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ มาที่ทีมเยือนกันบ้างเลยนะครับฟอร์มถือว่าไม่ค่อยดีเลยครับห้านัดล่าสุดชนะสองแต่แพ้ไปถึงสามนัดเลยครับ ซึ่งเกมในลีกสิบนัดหลังสุดของทีมเยือนนะ ไปสี่นัดแต่แพ้ไปถึงห้านัดเลยครับ ซึ่งต่างจากทีมเจ้าบ้านเลยครับที่แพ้มาแค่หนึ่งนัดครับบอกได้เลยครับคืนนี้ทีมเยือนน่าจะเจอ ทีมเจ้าบ้านยิงไม่ต่ำกว่าสามเม็ดครับทีมเยือนน่าจะสู้ไม่ได้ครับคืนนี้ มาดูนัดที่ทั้งสองทีมเจอกันบ้างครับ เจอกันห้านัดล่าสุดนะครับทีมโมชนะไปถึงสี่นัดแพ้เพียงหนึ่งนัดครับฟอร์มมาแบบนี้คืนนี้ทีมเจ้าบ้านเอาชัยชนะไปอย่างแน่นอนครับมาดูที่ราคาคู่นี้กันนะครับ โมต่อหนึ่งลูกนะครับราคาอาจจะไหลไปถึงลูกควบลูกครึ่งนะครับคืนนี้ คู่นี้นะครับลงเวลา สี่ทุ่มห้าสิบเก้าตามเวลาบ้านเรานะครับ คืนนี้หมูหยองแนะนำให้กดไปที่ทีมโมเลยนะครับทำเงินอย่างแน่นอนครับสำหรับค่ำคืนนี้ มาต่อที่คู่ที่สองเลยนะครับไปที่ลีกสวีเดนออสเวนคานนะครับไปที่คู่วานาโมพบกับฮักเคนนะครับมาดูที่ฟอร์มเจ้าบ้านกันก่อนเลยครับฟอร์มไม่ได้ดีแต่ไม่ถึงแย่นะครับ ห้านัดล่าสุดนะครับชนะสองแพ้สองเสมอหนึ่งครับยังไงคืนนี้เจอทีมอันดับที่สองของตารางไม่สามารถประมาทกับทีมเยือนได้เลยครับ วันนี้ทีมเจ้าบ้านเสียเปรียบกว่าทีมเยือนอย่างเห็นได้ชัดเลยครับ มาดูที่ เตะสิบนัดล่าสุดของทีมเจ้าบ้าน ชนะไปสี่นัดแต่แพ้ไปเพียง ห้านัดนะครับเสมอหนึ่งนัดฟอร์มยังดูไม่ดีสักเท่าไหร่เลยนะครับ มาดูที่ทีมเยือนกันบ้างนะครับฟอร์มต้องบอกว่าดีใช้ได้เลยครับห้านัดล่าสุดยังไม่เคยแพ้ครับชนะไปถึงสี่นัดเสมอหนึ่งนัดครับซึ่งเกมในลีกสิบเกมหลังสุดชนะไปถึงเจ็ดนัดเสมอหนึ่งแพ้แค่สองนัดเองครับ บอกได้เลยครับว่าคืนนี้ทีมเยือนมาเอาชัยชนะกลับบ้านอย่างแน่นอนครับ คืนนี้ทีมเยือนเจอทีมท้ายตารางนะครับบอกเลยนะครับว่าหวานเจี๊ยบ แต่ก็มีโอกาสเสียเปรียบเพราะเล่นนอกบ้านนะครับก็ห้ามประมาทเหมือนกันนะครับสำหรับทีมเยือน มาดูนัดที่ทั้งสองทีมเจอกันมาห้านัดล่าสุดนะครับทีมฮักเคนชนะทั้งหมดเลยครับห้านัดเลยนะครับคืนนี้ทีมเยือนฟอร์มดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับมาดูที่ราคาคู่นี้นะครับคู่นี้นะครับ คืนนี้ฮักเคนต่อครึ่งควบลูกนะครับลงสนามเวลา สี่ทุ่มครึ่งตามเวลาบ้านเรานะครับคืนนี้หมูหยองแนะนำให้กดไปที่ทีมเยือนอย่าง ทีมฮักเคนนะครับได้เปรียบแน่นอนคู่นี้ไม่มีคำว่าเสียแน่นอนครับมีแต่คำว่าชนะอย่างเดียวนะครับ ทีเด็ดวันนี้ ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับขอให้เฮงๆกันทุกคนเลยนะครับสำหรับพี่ที่ตามบอลเด็ดวันนี้แต่ถ้าพี่ๆคนไหนสนใจเข้ากลุ่ม วี ไอ พี หมูหยองบอลเต็งนะครับกดลิงก์ใต้คอมเมนต์หรือ แอท วาย โอ เอ็น จี แปดแปด แล้วเรามาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้เวลาเดิมนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ